สวัสดีครับ คลิปนี้จะพาทุกท่านมารีวิวนะฮะแล้วก็อัปเดตราคาล่าสุดนะฮะสำหรับ Honda ADV 350 นะฮะตัว ABS นะครับ ตัวนี้จะเป็นสีแดงดำนะครับ ว่าตอนนี้ราคาเงินสดอยู่ที่เท่าไหร่นะครับสำหรับโปรโมชั่นเดือนมีนา 2567 นะครับ ถ้าพร้อมแล้วเราไปชมรายละเอียดกันเลยครับผมลุย สวัสดีครับทุกท่านนะฮะสวัสดีเพื่อนๆ สวัสดีพี่ๆทุกคนนะครับผมนะฮะวันนี้ก็มี Honda ADV 350 นะครับตัว ABS นะฮะเข้ามา 1 คันนะครับ ตัวนี้จะเป็นล้อแม็กสีดำนะครับสำหรับตัวใหม่ล่าสุด 2024 ก็จะเป็นล้อแม็กสีทองนะครับ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นตัว 2023 นะฮะล้อแม็กสีดำนะสำหรับท่านใดที่สนใจหรือว่าถูกใจนะฮะล้อแม็กสีดำนะฮะหรือว่าถูกใจในราคาที่ผมลงก็สามารถแอดไลน์เข้ามาได้นะครับ ตัวนี้เนื้อสีนี่จะเป็นสีแดงนะฮะสีแดงตัดสีดำนะสีแดงออกด้านๆนะครับผมนะฮะตัวนี้จะเป็นเครื่องยนต์ 350 cc นะฮะ1ลูกสูบ 4 วาล์วนะฮะสำหรับ Honda ADV 350 นะฮะตัว ABS หน้าหลังเลยนะครับเนี่ยสีเขาสวยมากนะครับสำหรับสีแดงด้านนะครับเนี่ย ADV นี่เครื่องตัวเดียวกับตัว Forza 350 เลยนะครับบล็อกเดียวกันเลยนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นเครื่องยนต์แบบ ESP แบบสตาร์ทเงียบนะฮะเป็นเครื่องยนต์หัวฉีดนะฮะ PGM-FI นะฮะขับเคลื่อนด้วยสายพานนะฮะตัวนี้ขนาดลูกสูบอยู่ที่ 77 มิลช่วงชักนี่ 70.70 นะครับแล้วก็แรงบิดสูงสุดนะฮะอยู่ที่ 31.5 นิวตันเมตรนะฮะที่ 5,250 รอบนะครับส่วนแรงม้านะฮะ29 แรงม้านะฮะที่ 7,500 รอบต่อนาทีนะฮะก็ถือว่าแรงมากนะฮะสำหรับ Honda ADV นะฮะตัวนี้ระบบไมค์ก็จะเป็นไมค์แบบดิจิตอลนะครับ U-box นี่ใหญ่มากนะครับ ใส่ของได้เยอะมากนะครับ U-box นี่ใส่ของได้ 48 ลิตรนะครับผมนะใส่หมวกกันน็อกเต็มใบได้ 2 ใบนะครับ ส่วนราคานะครับ อันนี้คือราคาล่าสุดเลยนะครับ ของเราขายอยู่ที่ 186,900 บาทนะครับ อันนี้คือราคาล่าสุดเลยนะครับ 186,900 นะครับสำหรับ Honda ADV 350 ABS นะฮะปี 2023 ถึง 2024 นะครับ ตัวนี้จะเป็นสีดำแดงนะฮะโช้คหลังก็เป็นโช้คหลังของโชว่าอย่างดีเลยนะครับผมนะคันนี้ใหญ่มากนะฮะรูปทรงใหญ่มากนะครับ เครื่องตัวเดียวกับตัว Forza 350 เลยนะครับสำหรับท่านใดที่ชอบทรงแบบนี้นะฮะเครื่องยนต์ 350 cc นะฮะผมว่าตัว ADV น่าขี่แล้วก็น่าใช้มากนะฮะตัวนี้น้ำหนักรถนะฮะอยู่ที่ 186 กิโลนะครับถังน้ำมันนี่จุน้ำมันได้ถึง 11.7 ลิตรนะฮะถังก็ใหญ่นะครับสำหรับ Honda ADV นะครับสำหรับท่านใดที่สนใจหรือว่าถูกใจในราคา 86,900 นะครับ แอดไลน์เข้ามาได้นะครับที่ 092 157 7129 นะครับ ร้านของเราอยู่ที่จังหวัดบุรีรัมย์นะฮะสำหรับท่านใดที่กำลังมองหารถใช้งานนะฮะเครื่องยนต์ 350 cc นะฮะ Honda ADV นะตัวนี้น่าขี่น่าใช้มากนะครับ ตัวนี้ยางหน้านี่ขอบ 15 นิ้วนะส่วนยางหลังนี่ขอบ 14 นิ้วนะครับ ยางหน้า 120 นะฮะทับ 70 ขอบ 15 นิ้วนะครับ ส่วนยางหลัง 140 นะฮะทับ 70 ขอบ 14 นิ้วนะครับ ตัวนี้ระบบไฟก็จะเป็นไฟแบบ LED ทั้งคันนะฮะ ดิสเบรกหน้าหลังนะครับ แล้วก็เป็นตัว ABS หน้าหลังนะฮะ ตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของไฟหน้านะ ไฟหน้าเขาสวยมากนะฮะนี่ฮะ ไฟหน้าสวยแล้วก็ดูโหดมากนะฮะสำหรับ Honda ADV 350 นะครับ ส่วนกระบอกโช้คนี่จะเป็นสีทองนะครับผมนะ ลายยางก็สวยนะครับ น่าขี่มากนะครับสำหรับ Honda ADV นะฮะสำหรับท่านใดที่กำลังมองหา ADV 350 นะครับ คันนี้ได้เลยนะครับ เพราะว่าคันนี้ยังไม่มีเจ้าของนะฮะท่านใดสนใจก็แอดไลน์เข้ามาได้นะครับ ที่ 0921577129 นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมคลิปก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ แล้วก็ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ด้วยนะครับผมนะฮะสวยมากนะครับสำหรับ Honda ADV 350 นะครับ ผมยังอยากได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ